เคยคิดอยากมีคู่จิ้นคู่ใหม่บ้างไหมเพราะเราเป็นอิงฟ้าชาลอตนี่
อืม
เขาบอกว่าจริงไหมที่ล่าสุดเนี่ยแฟนคลับเปย์เราสองล้านบาท โอ้โห
กินกินอยู่อย่างแต่
โอ้เชี่ย ตอนนี้มีแฟนไหม
ไม่มีเอไม่มีแต่ว่ามีคนเฝ้าอ่ะ
หุย
เออ
ขนคอลุกเลยจริงเหรอ
จริงจริงเป็นผู้หญิง
เฮ้ย
ใช่
แฟนคลับขู่ฆ่าก็แล้ว
ก็เป็นเหมือนแบบมึงทำให้กูเสียใจมีถ่ายรูปปืนหนูนี่นั่นแบบว่าจะมาเจอเราจะไปหาเราที่หน้างาน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตอบไม่อั้น Buffet Answer นะคะรายการที่จะพาศิลปินอินฟลูเอนเซอร์หรือดาราชื่อดังเนี่ยมาล้วงลับตอบคำถามในคำถามที่แบบว่า exclusive มากๆล้วงลึกไปเลย และแขกรับเชิญวันนี้นะคะเป็นทั้งนางแบบนักร้องนางงามนักแสดงและเป็นหมอทำขวัญนาคเดี๋ยวนี้นะคะเราจะให้แขกรับเชิญเนี่ยนะคะแหล่เข้ารายการเราเลยค่ะอันนี้เชิญค่ะแขกรับเชิญค่ะ อิงฟ้าแหล่เลยค่ะ
ไม่บอกอะไรก่อนเลย
ไม่บอกรายการนี้ไม่บอกถ้าสมมติว่าไอเนี่ยไม่เคยเลยไม่เป็นเลยแหล่เลย
มันก็จริงๆมันก็ไม่ยากมันก็เออหืออือ
เออคือเออ
อ่าแล้วก็ใส่สำเนียงการร้องเพลงก็ไปเออ
โอ้ยเป็นได้ไงเนี่ยเสียงเงี้ยเสียงไม่ได้มากที่ไหนจะไปสอนใครเขานะรู้เปล่าเสียงเงี้ย
ไหนมันเป็นยังไงเป็นยังไง
เออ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 อย่างเงี้ยเงี้ยป่ะ
เป็นพิธีกรแหละดีแล้ว
อ๋อโถเอ้ยและรายการของไอนะคะมีทั้งหมดสี่โหลนะคะในนี้จะมีคำถามแบบว่าหลากหลายมากว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวความรักงานแล้วก็เพื่อนให้อิงฟ้าเนี่ยเลือกแล้วก็ล้วงออกมา
ค่ะ อืม ได้
ตอบได้ตอบแต่ถ้าตอบไม่ได้นะ
ก็คือโดนตบ โอ้เลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
มาพร้อมพร้อม
เอามาโหลแรกโหลแรกอยากคุยเรื่องอะไรก่อน
แล้วแต่ แล้วแต่พิธีกรเลยดีกว่า
เออ แน่ใจนะวันแล้วแต่ฉัน
มาเลยมาเลยได้หมดได้หมด
อ่ะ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 
พื้นพื้นก่อนละกันนะเผื่อแบบอยากให้คนรู้จักกับครอบครัวก่อนละกัน
เอาเบาๆก่อนเบาๆก่อน มาเลือกเลย
มาเลย
ถามว่าอยากให้แม่ย้ายมาอยู่กับเราที่กรุงเทพไหม
ไม่อยากเพราะว่าด้วยอุปนิสัยของเขาอะเหมาะกับการอยู่ต่างจังหวัดมากกว่าจะชอบแบบทำบุญชอบปลูกผักชอบทำกับข้าวแล้วก็ชอบมีแบบพื้นที่เลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรเงี้ยถ้าจะอยู่กรุงเทพอะคิดว่าน่าจะไม่ตอบโจทย์เขาแล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างความเป็นส่วนตัวเรามองว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดอะดีแล้ว
ความเป็นส่วนตัวที่พูดถึงเนี่ยหมายความว่าพอมาอยู่กับเราปุ๊บคิดว่าอะไรที่ทำให้เขาไม่มีความเป็นส่วนตัว
อืม ยกตัวอย่างอย่างง่ายๆอย่างเวลาเขามาหาเราที่งานทีนึงอะไรเงี้ยคือตัวแม่เขาจะมีโรคประจำตัวเยอะมากแล้วเราอะกลัวเขาเป็นโควิดเป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางทีแฟนคลับเราเข้าใจแหละก็จะเป็นอยากไปถ่ายรูปกับแม่อยากเอาของขวัญไปให้อยากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่เราเป็นคนแบบเวลคัมไงเอามาลูกมามามาเราก็จะปฏิเสธคนยากนิดนึง
จ้ะ อืม เนาะ ไม่ได้ใช่อ๋อก็คือไม่อยากให้แม่มาอยู่เป็นห่วง
แต่แม่เล่น TikTok เก่ง
ระหว่างแม่กับเราเนี่ยใครเล่น TikTok เก่งกว่ากัน
แม่แล้วแม่นะคือชุดหนึ่งอะแต่งหน้าชุดหนึ่งคือถ่ายประมาณสิบคลิปลงลงได้สิบคลิป
เออ ก็เอาให้คุ้ม
เราเห็นเขามีความสุขก็ก็ปล่อยเขาอะไรเงี้ยอืม
เนาะ คนสูงอายุเขามีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆแค่นี้แหละเอ
อื
ขอครอบครัวอีกอันหนึ่งไม่ค่อยมีรายการไหนถามถึงเรื่องพี่น้องเลยเนาะ
อืม
ถามว่าอิงฟ้าเนี่ยมีพี่น้องกี่คน
อืมคือมีสามคนหนูเป็นคนเล็กคนเล็กคนสุดท้องสุด
เหรอ ก็คือเป็นผู้หญิงหมดเลยหรือว่าผู้ชาย
ผู้หญิงหมดเลยค่ะ
ผู้หญิงชื่ออะไรอิงน้ำอิงดินอิงทราย
อิงแอบงี้
อิงนี้นี่
ไม่ใช่มีคีตะวันปลายฟ้าแล้วก็อิงฟ้า
อุ้ยทำไมคุณแม่ตั้งชื่อให้ลูกน่ารักอย่างนี้อ่ะ
อุ้ยปลอมมาก
แต่ชื่อเขาสวยจังเลยอ่ะ
คนโตอะไรนะ
คีตะวันแปลว่าดวงอาทิตย์ค่ะ
เออ
ใช่คนกลางปลายฟ้าก็แปลว่าแบบก้อนเมฆขอบเมฆอะไรอย่างเงี้ยอิงฟ้าก็เคยถามเขานะบอกว่าแปลว่านางฟ้าตัวน้อย
เออ โอ้ยนางฟ้า ไม่แล้วจะบอกว่าพี่น้องสามคนสนิทกันปะ
ๆเฮ้ย สนิทสนิทแต่ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้นะถ้าอยู่ด้วยกันทุกวันแบบเหมือนตอนเด็กๆเนี่ยตีกัน
หยุ่มเนาะ
มันหยุ่มมันหยุ่มตีกันเองตบกันเองบ่อย
อ๋อ
แต่ว่าคนอื่นห้ามนะอะไรเงี้ยอืม
เออ เราไปโหลต่อไปต่อโหลต่อไปอยากเอาอะไรคะความรักงานแล้วก็เพื่อน
ครอบครัวต่อไปเป็นงานละกันเออ
เอ อเขารู้เขารู้
อ่ะ
อะไรกว่าการงานอุ้ย
ชมพูชมใจ
ชมพูมาเขาบอกว่าจริงไหมที่ล่าสุดเนี่ยแฟนคลับเปย์เราสองล้านบาท
เกือบสองล้าน
โอ
เกือบเกือบ
จริงไหมที่โอนต่อหน้า
้
จริง
โห ยังไงอะมันเหตุการณ์มันเป็นยังไงถึงโอนต่อหน้า
ก็วันนั้นเป็นวันอำลาตำแหน่งอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็เขาเรียกว่าโดนเน็ตที่กระชั้นชิด
อืม ค่ะ
มากๆอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบพอเขาได้เงินก้อนมาปุ๊บเขาก็เลยเหมือนแบบโอนให้เลยแค่นั้นเอง
อ๋อ นี่นะงานอีกสักอันหนึ่งระหว่างตอนที่เราได้ตำแหน่งมาตอนแรกกับตอนเนี้ยช่วงไหนเรารู้สึกว่ามันแน่นสุดๆ
ช่วงที่ได้ตำแหน่งแรกๆแน่นถึงขั้นที่แบบว่าร่างกายมันไม่ไหวอ่ะนอนแบบเข้าโรงพยาบาลก็มี
อืม ช่วงที่ทำงานหนักๆเนี่ยความสุขของอิงฟ้ามีแค่น้ำอัดลมกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจริงๆหรอ
ใช่
หรอ
ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบผอมมากๆเลยเพราะว่ามันทำงานเยอะจนมันเบื่ออาหารไม่รู้แบบไม่รู้อยากกินอะไรไม่อยากไปไหนไม่อยากคุยกับใครมันก็ถึงเลเวลนั้นอ่ะก็ตื่นมาก็แบบบอกพี่ซันว่าแบบขอบะหมี่ถ้วยนึงแล้วก็ขอน้ำอัดลม
เอาแล้วกินแค่นี้มันจะไปพออะไรกับแบบเราทำงานเยอะเดี๋ยวมันจะจะไม่มีแรงทำได้ยังไงอะ
จริงๆมันก็ไม่ได้กินแล้วรู้สึกอร่อยนะแต่หมายถึงว่ากินแล้วเรารู้สึกแบบอยากกินแค่เนี้ยแล้วมันก็อยู่ทั้งวันก็ผอมแล้วช่วงนั้นก็ผอม
พีคสุดกี่งานต่อวัน
เจ็ดถึงแปด
อืมยังไงอะแม่แปะแปะนั่นคือยังไงบ้างอะเริ่มอ่ะเริ่มงานตั้งแต่กี่โมง
มันเป็น มันเป็นช่วงไอ้นี่ค่ะช่วงเหมือนแบบเราได้ตำแหน่งมาแรกๆแล้วคือมีทั้งงานที่เข้ามาแบบงานสื่อด้วยแล้วก็งานที่ถ่ายรายการงานอีเวนต์ด้วย
อืม
ตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะจนถึงแบบหัวค่ำอ่ะประมาณนั้น
ไหว
ช่วงนั้นน่ะไหวเพราะมันเหมือนมันมี energy ที่เราแบบเฮ้ยมาเหอะเพราะว่าอยากพิสูจน์ตัวเองแล้วช่วงนั้นเราก็โดนดราม่าเยอะว่าแบบเฮ้ยไม่สมตำแหน่งไม่อย่างเงี้ยเราก็เลยเอาตรงเนี้ยมาเป็นแรงขับเคลื่อนในทุกวัน
อ๋อ เออ แต่เก่งมากๆเลยนะคือบอกเลยว่าสุดๆนะแปดงานเนี่ย
แล้วตอนเนี้ย
ไม่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาเบรกงานแล้วไงช่วงปีที่แล้วนี่เขาก็อัดแล้วรับงานน้อยเน้น
ไม่ได้เข้าใช่ปะ
ดูดิก้มหน้า
เหมือนแบบช่วงนี้มันไม่ได้มีจะต้องแบบไปเจอสื่อเจออะไรแล้ว
โอ้เอ็นดู
จริงๆเหมือนคิวจะต้องแบบไปถ่ายละครถ่ายหนังแล้วก็เหมือนแบบมันมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเรื่องเรื่องของคิวเขาก็เลยเหมือนแบบโอเคเนี่ยช่วงนี้คือพักไปเลยยาวๆ
อืมอืมอืม อ่าอ่า โอ้เออก็ถือว่าได้พักผ่อนเนาะ
เพื่อน
เพื่อนไหมเอ
อ
อเลือกให้เขาเลย
ืม
<laughs> เลยเขาเลยเพื่อนเบาๆคำถามนี้ถามว่าอิงฟ้ามีเพื่อนสนิทในวงการไหม
ถ้าเป็นในกลุ่มนางงามด้วยกันมีแต่ถ้าเป็นแบบว่าดารานักแสดงที่สนิทจริงๆแบบเป็นเพื่อนสนิทเลยไม่มี
อ๋อ อ่ะแล้วแล้วที่เราสนิทในนางงามเนี่ยใคร
นิดาไงวันนิดาดอกกุหลาบก็เป็นนางสาวไทย
อ๋อก็คือสนิทกันเลยคุยได้ทุกเรื่อง
อืม ก็คบกันมาแบบตั้งแต่สมัยแบบมัธยมอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็จะมีที่สนิทจริงๆอ่ะน้อยมากเราก็จะแบบเป็นคนไม่ชอบคบคนเยอะเพราะว่าเคยมีประสบการณ์แบบพอคบเยอะแล้วมันหลายเรื่องหลายสิ่งอ่ะแล้วเราค้นพบเลยว่าการมีเพื่อนเยอะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์มากกว่าการที่มีเพื่อนน้อยเท่าไหร่
ใช่ นี่ไม่มีเพื่อนเลยค่ะ
<laughs> สักคน
จะผัวเป็นเพื่อนค่ะไม่มี มาต่อเพื่อนเมื่อกี้เมื่อกี้เราเพื่อนแล้วใช่ป่ะเอาอีกอันไหมตอนนี้ยังเที่ยวอยู่บ้างไหม
มีมีเที่ยวบ้าง
ดื่มไหม
ดื่มดื่มค่ะก็ไปกับเนี่ยค่ะกลุ่มเพื่อนที่คบกันมาสิบปีอย่างเงี้ย
แล้วแล้วดื่มสู้ตายกันป่ะแข่งกันดื่มป่ะ
หนูอาจจะชอบแบบมอมให้เพื่อนเมาก่อนเพื่อที่เราจะดูว่าแบบเวลาคนอื่นสนุกเขาสนุกเลเวลไหนแล้วเดี๋ยวกูตามไปนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออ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 
ก็มีก็มีก็ดื่มขั้นสุดคือเวลาเมาก็คือจะชอบเต้นกัน
อ๋อ
ประชัน step up อะไรเงี้ยเธอเต้นก่อนนะ
สู้เนาะ เออ
แล้วเธอส่งให้เรา
งี้เหรอ แล้วก็มีป่ะหนูอายุเท่าไหร่อ่ะหนูเต้นส่งต่อหนูอายุเท่าไหร่ส่งต่อกันเนาะ
ไม่เราจะไม่เกทับเพื่อนจะไม่แย่งซีนกัน
ไม่เชื่อเลยอ่ะเดี๋ยวนี้ไปเที่ยวกันนะแต่งเบาๆนะกูไม่ค่อยแต่งหน้าเลยมาปุ๊บใส่เดี่ยวสั้นสุดตาแน่นสุดป่ะ ใช่ค่ะเพื่อนอยู่ข้างหลังเห็นว่าแล้วเรา
ก็มีตรงมีธีมกันไป
เอ อ
แล้วเคยแบบเด็กเสิร์ฟจำเราไม่ได้แล้วเราเต้นท่าอิงฟ้า
สมมติเราเดินเข้าไปร้านปุ๊บมาแล้วแต่แด่แด่แด่
เออ ใช่
แล้วทุกคนก็ต้องหันมามอง
ใช่เราอยากให้เขาเปิดป่ะ
คือจริงๆมันก็เปิดได้แต่แบบมันก็เขินไงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราแล้วเราเดินท่าอะไรเข้าไปพอแต่เข้าไปปุ๊บเขาเปิดปุ๊บเดินท่าอะไร
เขาไม่ได้หันมามองเดี๋ยวคือกล้องมาแล้วอย่างเงี้ยเออเขาก็อยากอยากเห็นเหมือนแบบ
อยากถ่าย
origi เนาะ
เนอะแล้วแบบกำลังกินกำลังอะไรอยู่แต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 ่ก็ต้องกินนะก็ต้องทำเพื่อเขาอะ
จริงกินกินอยู่อย่างแต่
โอ้ยเชี่ย
แต่ก็สนุกดีมันก็น่ารักดีไง
เบื่อไหมเบื่อไหม ก็คือเอกลักษณ์เราไง
อืมเป็นการแบบ welcome welcome
ยังไงเพื่อนต่ออีกนิดนึงนะ
คำถามเกี่ยวกับเพื่อนนะคะถามว่ามีไหมจากคนที่เป็นแฟนคลับเราเนี่ยแล้วกลายมาเป็นเพื่อนเรา
อ่า มีมี
หรอเพราะอะไรอ่ะมันถูกจริตหรือว่าอะไรยังไงอ่ะอืม
มี เจอเขาบ่อยตั้งแต่ตอนที่เราอะแทบจะยังไม่มีชื่อเสียงเลยในตอนนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อตั้งแต่แรกเริ่มเลยจนถึงวันนี้ไง
อืม
น่ารักเอออันนั้นแฟนคลับน่ารักใช่ป่ะ
อืม
แล้วแฟนคลับไม่น่ารักอะมีไหม
มีก็มีเยอะ
อืม แฟนคลับขู่ฆ่าก็แล้ว
มี
หรอเพราะอะไรอ่ะถึงถึงขู่ฆ่า
เป็นเพราะว่าเรามีคู่จิ้นแล้วเขาอ่ะเหมือนจะใช้คำว่าเหมือนคลั่งรักมากพอเรามีคู่จิ้นแล้วแม่อืม
รักมากรักอิงฟ้าสุดๆไม่อยากให้อิงฟ้าไปอยู่กับใครไปยุ่งกับใคร
มี ใช่ ก็เป็นเหมือนแบบมึงทำให้กูเสียใจมีถ่ายรูปปืนหนูนี่นั่นแบบว่าจะมาเจอเราจะไปหาเราที่หน้างาน
แล้วเราจัดการยังไง
เขาก็มาจริง
หรอ
ก็มาจริงๆตอนนั้นเป็นกิจกรรมของน้องๆปีสองพันยี่สิบสามแล้วก็ไปแล้วก็ลงมานั่งทานข้าวข้างล่างแล้วก็มีกลุ่มแฟนคลับแบบเดินมาบอกว่าพี่ฟ้าระวังนะคนนั้นนะเขามาจริง
อืม โอ้โห
ใช่ เขาก็มีกระเป๋าสะพายนะอยู่ข้างหน้าเราอะไม่รู้อะไรอยู่ในกระเป๋าหนูก็เห็นแล้วแหละแต่พูดตรงๆว่านะตอนนั้นไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวว่าเขาอะจะทำร้ายเราคืออยู่ห่างกันแค่นี้เอง
อ๋อเหรอ
ใช่ก็เลยให้พี่ซันแบบเดินไปถามเขาว่าแบบมาเนี่ยคือเขาอยากได้อะไรอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาไม่อะไรเขาแค่อยากมาเห็นอยากมาดูเราเฉยๆพอเขาเรียกเราจะเรียกเราขึ้นไปข้างบนเราต้องเดินผ่านเขาก็เลยแบบแวะเดินเข้าไปหาเขาอะไรตาเขาแข็งมากตอนแรกคือตาเขามองหนูแบบเหมือนมันมีความอาฆาตจริงๆอะ
อ๋ออ๋อ หรอ อืม
หนูแค่ถามว่าทำไมถึงทำแบบนั้นทำไมถึงโพสต์แบบนั้นเราเราทำอะไรให้รู้สึกเกลียดหรือเปล่าหรือว่ามันมีอะไรที่แบบอยากให้เราแบบช่วยไหมเราก็ถามเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรคือเราก็เลยบอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะมันทำให้คนอื่นอะมองเราอะไม่ดีเราไม่อยากให้เขาอะดูแตกแยกจากแฟนคลับทั่วไป
อืมอืม อืมอืม จากคนอื่น
มาเนี่ยจะได้มีเพื่อนเขาก็แบบอ่ะโอเคแล้วตาเขาก็ค่อยอ่อนลง
อ๋อ
หลังจากนั้นก็กล้าที่จะเข้ามาเล่นแล้วก็เข้ามาแบบว่าเอาของมาให้เรานู่นนี่นั่นก็กลายเป็นแบบเปลี่ยนไปแล้วเขาก็ไม่ได้โพสต์อะไรที่เป็นแนวนั้นอีกเลยเขาน่าจะสัมผัสได้ถึงว่าเฮ้ยหนูอ่ะจริงใจกับเขาจริงๆนะในการที่เราเข้าไปคุยอะไรเงี้ยเอาจริงถ้าเขาเปิดมาแล้วเป็นมีดหนูก็ซวกหนูก็ตายนะตอนนั้นแหละ
เออ ใช่ ไม่เราเรายังคิดเลย
แต่จริงๆมันเป็นตัวอย่างไม่ดีนะในการที่จะเข้าไปแบบนั้นก็ไม่ควร
มันไม่เยอะแค่
แต่ก็ไม่จบย้ายบ้านเพราะแฟนคลับ
อุ้ยย้ายบ้านเพราะแฟนคลับเลยเหรอ
เราก็ไม่รู้ว่าเนี่ยกลุ่มคนอย่างเงี้ยเราควรจะเรียกว่าแฟนคลับดีไหมหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ก็เหมือนแบบมาเคาะประตูหน้าห้องเราซึ่งแต่เราก็ดูไม่ทันหรอกเพราะมันวิ่งแบบไปเร็วมากเราดูแค่ไอ้ในตาแมวหลังจากนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคเราต้องหาที่ที่มันปลอดภัยมากขึ้น
อืม ความคิดแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางทีสิ่ง่เขาคิดว่าเขามานั่งเฝ้าเราเนี่ยคือเขามาด้วยใจบวกแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากเป็นส่วนตัวเพราะว่าอันนี้มันคือโซนที่พักของเราอ่ะพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช อืม อืมอืม
วันนี้เรื่องของความรักนะคะทุกคนโหลนี้จะเป็นโหลที่แบบว่าใครมารายการเราค่อนข้างที่จะกลัว
แต่วันนี้อิงฟ้าบอกแล้วว่าจะตอบทุกอย่าง
อื
อ่าได้
ม
และ
ไม่กลัวหรอก
นี่ไง
ไอ้กลัวค่ะ คำถามนี้เกี่ยวกับความรักนะคะชอบจีบก่อนหรือโดนจีบ
จีบก่อน มันเหมือนเราเป็นคนเลือกไง เราเป็นคนไปชูดเขาอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ย
เออเวลาไปจีบก่อนอย่างเงี้ยแบบเราจะมีจริตอะไรที่แบบว่าทำให้เขารู้ไหมว่าแบบว่าเนี่ยฉันชอบเธอนะฉันกำลังอยากจะแบบเออ เธออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะสมมติสมมติอยู่ในผับอยู่ในผับ
ก็มองให้เขารู้ก่อนแหละ คนเรามันต้องรู้อยู่แล้วถ้าสมมติเรามองบ่อยๆสบตาบ่อยๆอาจจะมีแบบยกแก้วนิดนึง
ยกแก้วแล้วแบบ
เออ
มีป่ะต้องมี ต้องมีแบบ
<laughs> เรามาเต้นกันไหมอะไรเงี้ย
อ้า สมมติว่าคนนี้ชอบเราอยู่เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเขาชอบเราอย่างเงี้ย
เราก็ดูสายตาเขาแหละ คนเราเวลาถ้ามันจะอ่อยหรือว่ามันจะเช็คเรตติ้งนะมันจะดูออกทางสายตาว่าแบบคนเนี้ยคลิกหรือไม่คลิก
สอนอ่อยหน่อยสิสอนหน่อย
ก็สมมติเราเราก็ใช้สายตาเรามองอะไรเงี้ยสมมติเราเจอในข่าวเราก็มองแบบ
เอออะไรทำมองที่ ไม่ได้แดกเหล้าเลยนะ
<laughs> เราวันนั้นเดินหนังอะไรอะไรเงี้ย
เออเอาอะไรมึงบอก
แล้วพอเราเคยพุ่งแบบเคยโดนจูบในคลับไหม
โดนจูบเลยเหรอ
อุ้ย อืม
เคยแต่จูบผู้หญิงอะ
เราจูบเขาหรือเขาจูบเรา
พร้อมกัน มันไม่ได้หมายถึงว่าแบบเราเราเมาด้วยเมาด้วยนะตอนเออแต่ตอนนั้นเด็กแล้วอะไรเงี้ยอืมก็คือจะอยู่ในกลุ่ม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อตอนเด็ก
แอล จีด้วยก็คือได้หมดทั้งผู้หญิงผู้ชายทอมหรือว่าอะไรแบบมันไม่ได้จำกัดเรื่องเพศอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
หมายถึงณเวลา moment ตรงนั้นเรารู้สึกกับใครเพศอะไรก็คือแบบเพื่อนเราก็เป็น มันก็เลยทำให้เราไม่ได้เขินในการที่จะแบบ
ไม่ไม่รู้สึกแปลกไง
ไม่ได้รู้สึกแปลกใช่
อืมอืมเอาไปต่อที่ความรักเลยมาแบบเอารัวๆเลย คำถามเรื่องความรักนะคะคำถามนี้ถามว่า ตอนนี้มีแฟนไหม
ไม่มีเอไม่มีแต่ว่ามีคนเฝ้าอ่ะ
หุย
เออมีคนเฝ้า
เขาเฝ้าเราหรือว่าเราไปเฝ้าเขา
ทั้งคู่ติดกันมากติดกันมากอืม
อยู่บ้านเดียวกันปะ
อยู่บ้านเดียวกัน
อุ้ยขนคอลุกเลยอะ <laughs> ขนคอลุกเลยจริงเหรอ
จริงจริงเป็นผู้หญิง
เฮ้ย
ใช่นอนด้วยกันทุกคืนติดติด skinship มาก
อุ้ย เวลานอนต้องใกล้กันอะไรอย่างงี้
เกยก็ต้องต้องเกย
คนเหรอ
มา
ก็คือตอนนี้ก็คือไม่ได้มีแฟน
ไม่มีไม่มีมีไม่ได้ไงเราก็คือยังไม่ได้เหมือนแบบมีสถานะที่จริงจังที่เราจะแบบว่าคนนี้เป็นแฟนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ยังอยู่ในช่วงทำงานด้วย
ใช่แล้วพอพอเรารู้สึกว่าเราอ่ะมีแฟนไม่ได้อ่ะ
อืม
ความรู้สึกเราระหว่างทางมันอยากมีบ้างไหม
มีเพราะว่าเป็นคนขี้เหงา แล้วก็เป็นคนติด
อ๋อ
skinship คือเป็นคนชอบแบบ อะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนทำงานตั้งแต่เด็กอ่ะมันโหยหาพอเราเหมือนแบบเสียคุณพ่อไปมันก็เคว้งอ่ะแล้วก็เราตัวคนเดียวโดยเฉพาะแบบเวลาทำงานแล้วคนทำงานเยอะๆจะเข้าใจว่าเวลาแบบเราเสร็จงานบางทีมันจะรู้สึกเหมือนแบบเอออยากมีใครสักคนนึงแบบเออเหนื่อยไหม
อืมอ่า อืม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  อืม เธอเราเหนื่อยจังเล ยอ่ะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออ
อะไรเงี้ย ใช่ ใช่ ก็มีเหงาเงาอะไรเงี้ย
ต่อไปความรักจริงไหมที่ทำตัวไม่ถูกตอนมีความสัมพันธ์ตะมุตะมีครั้งแรกกับผู้หญิง
มันก็ไม่เชิงทำตัวไม่ถูก แต่ว่าตอนที่เรามีแฟนเป็นผู้หญิงครั้งแรกอะเราก็อยากที่จะเรียนรู้ เพราะเราอะคำว่ามันไม่เคยอะมันก็อยากจะรู้ว่าแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่คือเขาอะจะมีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงเลย
เออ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 
อย่างที่บอกเราคนชอบคนใส่ใจ ชอบคนขี้อ้อน ชอบคนอะไรเงี้ย แล้วเขาคือเป็นแบบนั้นเลย เวลาอยู่ด้วยกันก็คือเขาก็จะน่ารักของเขาอะไรเงี้ย แต่เราอะจะมีความเหมือนแบบเขาเรียกเป็นคนแข็งอะ
อ๋อ
เป็นคนแบบแสดงออกไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยเขาอะคิดว่าหนูชอบเขาจริงหรือเปล่ามาดูเหมือนไม่ค่อยอะไรเลยจริงๆเราก็ชอบแหละ
อื
แต่เราแค่เหมือนแบบแสดงออกไม่เก่งอะมันคือครั้งแรกอะทำไม่ถูก
ม ตื่นเต้นวะ
อืม
แต่เงียบกันหมดเลยตั้งใจฟังกันหมดเลยค่ะ มามามาตอนเนี้ย เราอ่ะมีคนเข้ามาจีบบ้างไหม
ไม่มีนะ
จริงเหรอ
จริง
ดี เอ็ม
ดิเอออะไรอย่างเงี้ย
ๆไม่มี นิสัยเสียของเราหนึ่งอย่างเป็นคนไม่ชอบตอบแชท
อ่า
ไม่ค่อยชอบเข้าไปดู เพราะว่าบางทีกว่าจะดูได้มันโหลดนานอะเวลาเจอในชีวิตประจำวันก็ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามายุ่งหรอกอะไรเงี้ยเพราะเขาก็จะรู้ว่าแบบเอ้ยแบบนี้พี่ฟ้ามีแฟนไม่ได้นะอะไรเงี้ยอ่า
อืมเข้าใจ เออก็คือน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ยกเว้นเวลาที่เราเจอหน้างานเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวหรือเวลานู่นนี่นั่นพอเขาเมาหน่อยๆเขาจะมีความ
จ้า
กล้าหน่อย
มีเหรอ
ก็มีก็มี
หรอหรอแล้วพอมีแล้วเขาเขาทำยังไงอ่ะ
ก็ขอเข้าแบบมาชนแก้ว บางทีก็บอกขอกอดหน่อยได้ไหมคะอะไรเงี้ยก็มีขอคอนแทคอะไรเงี้ยคอนแทคเลนส์
อ๋อ อุ้ยขอคนแก่เราก็เลยซื่อถอดให้เขา
<laughs>
ที่ทานเอาแว่นมาให้ฟ้าใส่หน่อย คำถามเกี่ยวกับความรักคำถามนี้ถามว่าสถานที่ที่ร่วมรักที่คิดว่าแปลกที่สุดที่ไหน
แปลกนี่คือยังไงเลเวลไหนอะ
สมมุตินะอันนี้สมมุติ
อืม
ถ้าเราไปขึ้นป่านอนในเต็นท์เราก็ในเต็นท์จ้ะ
แล้วได้มีแฟนเป็นผู้เนาะ
อ่ะจ้ะ
อ่าก็มีที่แบบถ้าแปลกสุดก็คือเมื่อกี้ที่พูดก็คือที่เต็นท์นั่นแหละเคยขึ้นเขาไงเราเป็นคนชอบเที่ยวแบบเที่ยวเขา
ก็จะ เออ ธรรมชาติอะไรอย่างนี้หลังเจ็บป่ะ
ใช่
<laughs> อยากรู้จะจำไปทำบ้าง
มันก็ต้องนิดนึงนิดนึงนิดนึงแลกกัน
นิดนึงเนาะ มันก็แบบที่เป็นที่ที่แปลกสำหรับเราเนาะ
ใช่มันเป็นเรื่องแบบปกติอะถ้าสมมติว่าเวลาคนมีแฟนถ้ามันที่เดิมๆอะบางทีมันก็จะเบื่อบ้างอะไรเงี้ยแล้วคนนี้เป็นคนที่เราคบนานสุดด้วย
ใช่ปกติ เบื่อ เออ เออเลิศพากันไปบุกเบิกกันสักนิดนะ
อืม
<laughs> เขาชอบเวลาเขาเขินไงเพราะว่าเขาก็อยากจะเถียงเราแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่เถียงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย อ่านี่เอาใครคำถามหนึ่งแล้วแล้วจะไม่กวนแล้ว <laughs> กูจะไม่เซ้าซี้เขาแล้วคำถามนี้นะคะความรักอันนี้นะถามว่าเคยคิดอยากมีคู่จิ้นคู่ใหม่บ้างไหมเพราะเราเป็นอิงฟ้าชาลอตไง
อืม ก็ไม่นะ เพราะหนูรู้สึกว่าอิงลอตก็คืออยากมีก็คือมีให้มันเป็น moment ที่แบบเรา real จริงๆอะไรเงี้ยเป็นคู่จิ้นที่เราไม่ได้จะแบบมาเป็นแฟนกันนะเราคือพี่น้องทำงานด้วยกันแต่แค่โอเค
อ่า
เวลาอยู่ด้วยกันมันมี moment ที่น่ารักแล้วคุณมีความสุขกับตรงเนี้ยเราก็โอเคเราก็มีความสุขไปด้วยแค่นั้นนะ
มีแฟนคลับที่แบบคลั่งมากๆจนแบบว่าอยากให้เป็นกันจริงๆเป็นกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมแบบ
มีมีดวงหนูสองคนมาผูกกันอะไรเงี้ยก็มีเออมีมีมี
หรอ หุยแฟนคลับเล่นของไหม
มี
หรอ แฟนคลับเล่นของยังไงอ่ะ
ใช่แต่ว่าเราแค่ได้ยินมาเฉยๆว่าแบบเออแบบมีนะแต่เราก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะว่าถ้ามีมันก็คงแบบไปนานแล้วเพราะทุกวันนี้ก็ปกติไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อหรอ สุดท้ายนี้นะคะอิงฟ้าอยากขอบคุณอะไรคนที่เขาเข้าใจเราไหมแล้วก็หรืออยากเตือนอะไรคนที่เขาแบบไม่เข้าใจเราสักทีนึงเลยว่าไอ้ที่เราเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อะ
อืม หนูว่าใช้ชีวิตแบบหยินกับหยางเราไม่ได้เป็นคนที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนว่าในความนิสัยไม่ดีของเราอะโอเคมันต้องมีคนที่ไม่ชอบเราอยู่แล้วแต่ว่าในความที่เป็นส่วนดีอะเราอยากให้เขาอะเสพเราจากตรงนี้ถ้ามาเสพอะไรที่ไม่ดีในชีวิตเราอะมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเขาแน่นอนแล้วก็สิ่งที่เราอยู่ตรงนี้เราพยายามจะส่งมอบความสุขส่งมอบรอยยิ้มเป็นสิ่งที่เราจะตอบแทนเขาได้ในการที่เขาแบบมารักมา support เราพยายามจะตั้งใจทำผลงานแบบทุกชิ้นให้ออกมาดีเพื่อให้เขารู้สึกภูมิใจที่แบบเฮ้ยศิลปินคนนี้เราเข้าถึงได้แล้วเขาทำให้เราภูมิใจได้ในทุกๆวันอะไรเงี้ยท้ายที่สุดเราคือคนสาธารณะก็จริงแต่เราก็มีโลกส่วนตัวของเราเราไม่สามารถที่จะ open ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้พื้นที่แบบ
อืม เป็น open
respect ซึ่งกันและกันแค่นั้นเองแล้วมันจะอยู่ด้วยกันแบบไปได้นานถ้าเราเข้าใจกันตรงเนี้ย
แต่เขาใจเราเนาะอย่างไงอย่างน้อยเรารักเขาเราก็เข้าใจเขาด้วยในมุมของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
อย่าดราม่าเยอะ
เอออย่าดราม่าเยอะเพราะว่าก็สงสารแทนนะก็เครียดนะไม่ใช่ว่าไม่เครียดอ่ะวันนี้นะคะก็ขอบคุณอิงฟ้ามากๆเลยคือน่ารักมากๆเลยเป็นครั้งแรกที่ได้เจอแล้วก็ได้คุยคือแบบ
เยอะเยอะ ขอบคุณค่ะยินดีมากค่ะ
joy มาก
แล้วเราจะได้มาอีกไหม
มา แต่มาสัญญานะว่ารอบหน้าคือไม่ไม่ซ้อมนะคำถามอ่ะ
ได้อันนี้นี่เรียกว่าซ้อมเหรอ
ซ้อม ขอบคุณอิงฟ้านะคะที่ให้เกียรติมารายการตอบไม่อั้นนะคะแล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะอาบูดิจี้นะคะใครก็มานั่งดื่มมานั่งชิลกันได้นะคะโอเค
ยินดีมากค่ะ
อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อืม โหลโหลนี่มาจากร้านป่ะ
อุ้ย ไม่ใช่ค่ะจะเอากลับไปเล่นปะล่ะ
ว่าโหลยาดองเหรอมาจากร้าน
คอแห้งไงอาจจะเป็นหลงใส่น้ำกะทิอะไรก็ได
อ๋อกะทิเนาะโอเค
้ กะทิเนาะ
จบจบจบแล้วจบ
จบยังอ่ะ
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา สาม คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง icebank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย